เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้อยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Rollercoin กดเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วครับสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ ก็วันนี้มาอัปเดตการถอนอีกนะครับก็ก่อนหน้านั้นผมได้ถอน Bitcoin ไปนะเพื่อนๆนะวันนี้เราจะมาถอนตัวของ Dogecoin กันนะครับก็ถึงเงื่อนไขในการถอนผมก็จะทำคลิปนะเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเว็บนี้มันยังถอนได้อยู่นะครับแล้วก็ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะล่าสุดเข้ามานะครับตัวของบล็อกตัวของชาโตชิก็แตกอีกแล้วนะครับก็ได้ตัวของชาโตชิเอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันมันได้เท่าไหร่นะแต่คือถ้ามันเจอบล็อกเนี่ยมันจะได้สองร้อยห้าสิบห้าชาโตชินะครับคือตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะแต่ขั้นต่ำมันน่าจะแปดมั้งถ้าจะไม่ผิด แปดสิบสอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็สำหรับตัวเกมมีอัปเดตหลายหลายอย่างเลยนะครับมีในเรื่องของตัวเครื่องด้วยนะครับในเรื่องของทำ quest แล้วก็มีเกี่ยวกับเอ่อ detail ต่างๆนะครับสำหรับตัวเกมนะสำหรับสายฟรีก็มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับมันเยอะมากอะทุกคนในเรื่องของกิจกรรม Rollercoin นะครับในเครื่องแล้วก็ในตลาดนะครับก็มีเอ่อเครื่องขายนะครับตรงนี้ทุกคนก็สามารถเอ่อซื้อได้เลยนะครับกำลังขุดเยอะแล้วก็ได้ของตามนี้ด้วยก็เอ่ออันนี้คือผมกดซื้อไปแล้วนะครับอืมก็คือซื้อหนึ่ง ไอ ดี ซื้อได้หนึ่งครั้งแล้วก็ตรงนี้นะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆถ้าทุกคนมีตัวของ เอ่อเหรียญ นะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ ไม่ได้ใช้เนี่ยก็ซื้อเครื่องนี้ก็ได้แต่กำลังขุดถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับเครื่องนี้จะดีกว่าเพราะมันได้ ห้า ห้าจุดเจ็ดแปด เลยนะครับอันนี้คือเท่ากัน อืมประมาณนี้นี่ผมสามารถซื้อได้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเหรียญถึงหรือเปล่า ไม่ถึง อืมอันนี้นะเดี๋ยวผมซื้อเครื่องนี้ให้ดูนะครับนี่ซื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็พอเราซื้อเสร็จนะครับแล้วก็ auto ใส่เข้าไปเลยจริงๆถ้าเครื่องเมื่อกี้เราไม่ auto ก็ได้นะแต่ auto มันจะเรียงให้เลยนะครับนี่ตัวของ My Power ผมก็จะขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งแปด อี เอช นะครับอันดับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เอออันนี้คือว่าจาก ไอ ดี ห้าล้าน ไอ ดี นะผมอยู่ที่ <laughs> หนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะทุกคนอันดับก็ถือว่าสวยนะครับกำลังขุดเยอะก็ทุกสิบนาทีนะครับผมจะได้ตัวของชาโตชิอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง นะก็ถือว่าเยอะไหมเยอะอยู่นะเพื่อนๆนะแล้วก็คูณ เอ่อคูณหกไปนะครับเพราะชั่วโมงหนึ่งมันมีหกสิบนาทีใช่ปะอ่าตามที่ผมคำนวณไว้คูณหกแล้วก็คูณยี่สิบสี่นะครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีโอกาสแตกบล็อกด้วยอ่ะเดี๋ยวไอ้ขั้นตอนตรงนี้ผมน่าผมจะพูดเยอะละนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหรียญด็อกกันนะตอนนี้ก็ขั้นต่ำในการถอนเหรียญด็อกเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าเยอะนะ <laughs> จากแบบสามเอ่อสามสิบ ห้าสิบนะครับจนถึงสองร้อยยี่สิบนี้คือเวลาเก็บนานมากนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เก็บนะเออส่วนมากก็แบบกระจายกำลังขุดไปด็อกบ้างถ้ามันจะได้ถอนเหรียญนั้นเนาะแต่ตอนนี้ผมปล่อยตัวของ Bitcoin ไว้เลยเพื่อที่จะแบบเออขาย Bitcoin นะครับล่าสุดผมก็ขายไปนะราคาขึ้นมาก็ได้จังหวะขายพอดีนะครับก็คลิปล่าสุดไปดูกันได้เลยส่วนของด็อกเนี่ยผมดูราคามาแล้วนะครับประมาณสามสิบเก้าดอลก็ได้ค่าขนมนะครับอ่าเดี๋ยวเราถอนกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆนะผมก็เอากระเป๋าตัวของ BitX มานะครับจริงๆผมจะใช้ตัว เอ่อ อะไรนะ Binance นะครับ ตอนนี้ ลองเออใช้ BitX ไปก่อนนะครับ เพราะว่า Binance ลืมอีเมล <laughs> อีกมือถืออีกเครื่องหนึ่งไม่ได้ใช้ไงแม่งยืนยันหลายขั้นเกินก็เลยแบบเออใช้ตัวของ BitX นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมใช้ BitX ในตัวของ บี ที ซี ก็อันนี้เป็นตัวของ BitX ไปนะ ทีนี้เราจะถอนอยู่ที่ สามหนึ่งสี่ นะครับ อืม สามหนึ่งสี่ โอ้โห เอ้ย อันนี้คือผม ผมน่าจะกระจาย power มาหรือเปล่า เพราะตอนแรกมันคือ สามหนึ่งสาม นะ เอ่อ กำลังขุดนะครับ อ่ะ เราถอนเลยนะครับ ก็ confirm ไป ทีนี้มันก็จะให้เอ่อ มันจะให้อีเมลนะครับ โค้ดอีเมลมา เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ ว่าเครื่องนี้มีหรือเปล่า เราก็ใส่ตัวของอีเมลยืนยันตัวตนนะครับ ทีนี้ก็สบายละ อ่า Rollercoin นะครับ อันนี้ผมดูในมือถือเลย จะได้ รวดเร็วทันใจนะครับ อ่ะ เรียบร้อย ยืนยัน ก็รอเลยนะครับ อีกยาวไกลนะครับ น่าจะ เอ่อ วันอังคารหน้า เออ วันอังคารนู่นแหละนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่วันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหม ก็ อีกบวกไปสัก สาม วัน ยี่สิบหก ครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เหรียญเข้านะ ก็ สามสิบเก้า ดอลนะครับ ก็ได้ค่าขนมประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวของ Rollercoin ก็ไม่ค่อย ช่วงนี้อย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับ มันไม่ค่อยมีเกมอะไรนะเพื่อนๆนะ ผมก็จะอัปเดตเกมนู้นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะอัปเดตเกมนี้นะ เพราะว่าทุกคนน่าจะสนใจกันเยอะนะครับ เพราะว่ามันถอนได้ไงนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถอนได้ก็จริงนะครับ แต่เงินก็หายากจริงๆนะ <laughs> เออ อันนี้ผมก็ค่อยอัปเกรดนะครับ หลักๆก็น่าจะส่งตัวของ Market อันนี้คือแถมในคลิปให้ละกัน เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ตัวของ Reward ตรงนี้ แต่มันใช้เวลาส่งนาน ข้อดีคือ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดต เอ่อ อันนี้ให้เรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเดี๋ยว timing ต่อไปก็เดี๋ยวสัก หนึ่งแสน เดี๋ยวผมถอนนะครับ เป็น zero นะ ก็ยังถือว่าอันนี้ผมก็เปิดไว้อยู่นะครับ กดเคลม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของคลิปวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วยละกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า